ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ร้องเป็นพระเอกดีกว่า
เอา
เอาเลยนะเพลงนี้นะ
เอาแบบเพราะเลยนะ
เอ้ามาฟังกันครับว่าพี่ประคาบของเราจะร้องได้เพราะขนาดไหนขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถูห้องใจมิให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออกี่ปีไม่มีนี่นา ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน หากแม้ สมหวัง มันดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมันคง ซื่อตรงต่อกันรักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันต่อ ดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่นสุขสม หากแม้ สมหวัง มันดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมันคง ซื่อตรงต่อกันรักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันต่อ ดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่นสุขสม
โอ้ย
ว่าเขาเขาเสียงเขาดีมากเลยเขาร้องเพราะมากนะผมผมโอ้จริง
ร้องละเอียดเลยเก็บหมดอ่ะ
พอฟังได้
ไม่หรอกพี่อย่าถ่อมตัวเลยพี่
อ่า
บอกกันแบบว่าหลายคนไม่รู้ว่าพี่ปะคาร์ฟเนี่ยนะเป็นน้องแท้ๆของบรรหารศิษย์หอมหวน
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณบอกไปแล้ว
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
แล้ว แล้ว
คณะที่ดังที่สุดในประเทศไทยคือบรรหารศิษย์หอมหวน หลายท่านไม่รู้นะฮะเป็นน้องของบรรหารศิษย์หอมหวนนะ
แล้วแล้ว
ไม่จะบอกว่าตระกูลเขาเนี่ยมันร้องเพลงเพราะทุกคนเลยน้องชายเขาพี่ตุ้ม
ครับ
ก็ร้องเพลงเพราะ
เอออันนี้น้องชายยังไม่ได้พูดน้องชายยังไม่ได้พูด
เออยังไม่พูดถึงแล้วพี่ตุ้มอยู่ไหนพี่ตุ้มเป็นใคร
เออ
พี่ตุ้มเป็นพระเอกลิเกบรรหารน้อย
เป็นพระเอกครับ
อ๋อ
ศิษย์หอมหวน
อ่า
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีพี่อีน้องของพี่หาอีกคนที่เป็นพระเอกอ่ะ
ตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
อ้าวแล้วพี่ยังไม่ไม่ตาย
ยังมีธุระยังทำธุระไม่เสร็จ
ยัง อยู่อีกสองปีรับเงินเดือนหลวงก่อน
อ่าอ่า
เหมือนเหมือนเจ้าอาวาสแห้งอ่ะหน้าเขาอ่ะ เจ้าเจ้าอาวาสมรณภาพแห้งอ่ะ
เอาเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวงานตอนนี้ดีกว่าพี่ต้อยเออเออตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
อ่าอ่าได้ ตอนนี้ก็ มันเป็นช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนกันงานมันโดนงด
ครับ
แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีผมไม่โดนงดงาน
เอาทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีงานไง
เสมอต้นเสมอปลาย
แต่เอาจริงนะคือผมเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่ปาคาร์ฟนะ
เป็นแฟนคลับพี่ปะครับเหรอ
ใช่ครับ
เอาไหนมันบอกเป็นแฟนคลับพี่หนุ่ยอะ
เอาไงแน่เอาไงแน่
จะเล่นตลกกับอาจารย์คาร์ฟใช่ไหมล่ะ
ครับชอบไอ้มุกเศรษฐีอะชอบมาก
แต่ได้ถ้าเล่นกับตลกอาจารย์คาร์ฟได้แต่อย่ามาอย่ามาระดับเดียวกับอาจารย์ลง
โอเคงั้นไม่ต้องเล่นเล่นกันสองคน
เล่นกันสามคนเล่นกันสามคน
ต้องสามคน
อ้าวมา
แต่ว่าไม่ได้ตลกตลกมันต้องมี
โอเค
ร้อย
สี่ต้องมีสี่ถึงห้าคน
สี่ห้าคน
อ้าวสี่เลย
งั้นพี่คามีลูกน้องติดมามั่งไหมอะพี่
เออมีลูกน้องบ้างไหม
มีอ้าวปอยมา
ไอ้ปอยมา
มอสมา
ไอ้มอสมา
มอสปอยนี่ชื่อปอย
อ่าต่อแถวเลยต่อแถวเลย
อ๋อ
ต่อแถว
ต่อแถว
ต่อแจ็คได้ต่อแจ็คเออมอสอยู่สุดท้ายเออต่อแถวไม่ใช่ต่อแถว
โอเค
มันต้องมีนี่อุปกรณ์
นั้น ขบวนแถว
ต้อง เวลาเจ้าวาดแห้งอะนะจะไม่เน่า จะไม่เน่าแต่หนังอะแต่หนังอะ
ไม่ตาย
จะจะติดอยู่ตอนเนี้ย
เทียบจริงเลย
แต่ว่าแต่ว่าใส่ตู้กระจก
อ่ารู้
ใส่ตู้กระจกไว้
รู้
โอเค อะ
พี่ครับพี่ครับหันข้างๆนี้พี่ครับมันเหมือนจะมาพี่ครับเหมือนอะไรบ้างหันข้างๆอ่ะ
อะไร
เหมือนอะไรอ่ะ
เคยเห็นหน้าผาไหมเวลาเราอยากปีน เห็นแล้วก็อยากปีนหน้าผา
ปีนะ
ถ่ายรูปไง
เวลาไม้ถึงปากนับไม้ไม่ถึงปากห้ามนับนะแถวนับ
โก้
ไม้ถึงปั๊บต้องรีบเลย
เอออาจารย์ปู่แขกกลับแล้ว
รอดูตอนท้ายฮาฮะ
ไปฮะ
จันปูเร็วหน่อย
หมดแล้วนับหนึ่ง หนึ่ง ไปไหว
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้ว
จันปู
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
แขกกลับมาแล้วปู
โอเค ต่อไปเอาฮาแบบจัดๆไปเลยดีกว่าภาษาจีนหัวแถวนับ
เออ
เนาะ
อ่าภาษาอังกฤษ
วัน ดู
อ้าวบอกชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือมาหนึ่งจังหวัด
สระบุรี
โอเคจังหวัดขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สริงสริงสริงบุรี
สิงห์บุรีไม่มีรอเรือ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้เป็นการเล่นเล็กๆน้อยๆเป็นแบบมุกแบบที่คาเฟ่เขาเล่นกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะออกมาเล่นดนตรีให้ดู
ใช่เพราะว่านอกจากตลกแล้วยังมีวงดนตรีด้วย
ครับ มีมีมีที่
เป็นวงดนตรีไทยใช่ไหมพี่
ตอนตอนนี้โควิดงานตลกมันไม่มีก็งานดนตรียังพอรับได้อยู่
สนใจดนตรีไทยตั้งแต่เด็กเลยไหมครับ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้สนใจตั้งแต่เด็กผมเนี่ยอยู่บ้านเรียนหนังสือเก่งพ่อแม่ส่งให้เรียนไม่เรียนต่อตอนนั้นพี่ชายเขาไปเล่นลิเกเขาดัง
อยากดังตามป่ะ
ก็อยาก
ในความรู้สึก
อยากอยากได้เงินเวลาปิดเทอมมาเที่ยวกับวงพี่ชายมันได้เงินไงก็เลยไม่เรียนแล้ว ตอนนั้นทีมพี่ชายเขาดีมากพี่โน้ตเป็นตัวตลก
อืม
พี่เลเป็นตัวโกง ค่อมชวนชื่นนี่ยังตีตะโพนอยู่นะยังไม่ได้เล่นเนี่ยตลกนะ
คอมยังเป็นเดพ่ล
แต
ครับ
พี่ต้อยเองเนี่ยหมายความว่าปลาคาร์ฟพี่ปลาคาร์ฟเองเนี่ยก็ตีตะโพนเป็นเพราะว่าดูนักคอม
ดูดูเขาตอนนั้นผมตีชิง
อ๋อ
ค่อมเขาเก่งเขาตีได้หลายอย่างเออทำไมมันเก่งจังอะไรเงี้ย
ตีตะโพน
อืม
พอช่วงที่ไม่ได้เล่นผมก็มาลองตีลองอะไรเขาบอกผมมั่งแนะนำมั่ง
อืม
แล้วลาน่าล่ะลา
ก็ตี
ระนาดก็มาเรียนที่โรงลิเก
น่าเล่นเรียนไหม อ๋อ
จะมีครูที่ตีระนาดอยู่เขาจะบอกจะสอน
อ๋อ
สรุปพี่พี่ครับในรุ่นเล่นดนตรีไทยมีอะไรที่เป็นบ้างมีอาชิงนะแล้วก็ตะโพนใช่ไหมคะ
ชิง ตะโพน
ระนาด
ระนาดทุ้มคล้อง
อะไรอีกพี่
โอ้โหหลายอันเลยอ่ะ
ประมาณนี้แต่เครื่องเครื่องเป่าคุยเป่าได้แต่มันพลังเราไม่มีแล้ว
คลุยคลุยด้วย โอ้
เอาคุยนะ
ใช่
อ๋อ
ใช้
สมัยก่อนเนี่ย
แต่ก่อน
ลม
แล้วหลายท่านยังไม่รู้
อ่ะหนูอยากรู้ว่าในเวลาเครื่องดนตรีไทยชิ้นไหนเล่นยากสุดพี่
ผมว่าปี่
เหรอ
ปี่เนี่ยมันใช้พลังเยอะมันต้องเก็บลมไว้ในกระพุ้งแก้ม
โอ้เหรอพี่เหรอ
ระบายลมอะไรคน
ไหน
ใช้
คน
เวลาเก็บลมแล้วกระพุ้งแก้มเนี่ย
พลัง
โอ้ย เหมือนปลาทองขาดอาหารน่ะ
ว่ายากนะ
เออปีใช่ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าวงของพี่กาแบบเป็นยังไง
แล้ว ครับ
อ่า
โชว์ให้ดูเลยดีไหมทั้ง
ว่าไปเลย
เอาเอาวงมาด้วยครับวันนี้
วงเลย อ้าวถ้าอย่างนั้นมาชมและฟังกันเลยกับวงของคุณปาคาฟครับดนตรีไทยมาเลยครับ
เออ ครับ